จะเป็นร้อยสี่สิบนะครับ ก็อันนี้เหลือเก้าสิบเก้าป๊าป๊าใช้โปรดีแท็ก ก็เลย ก็เลยลดหน่อยนะครับทีนี้คุณแม่หาโค้ดลดอีกก็จะได้ถูกอีกนะครับผม
อืม สวัสดีครับวันนี้น้องโฟจะไปดูหนังที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เฮ้ยจริงเหรอลูกเรื่องอะไรเรื่องอะไร
Angry Bird
เฮ้ยแล้วดูดูตั๋วเปล่าว่ามันมียัง จองตั๋วยัง
จองแล้ว
ดู Angry Birds นะน้องโฟนอยากดูหนังครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่น้องโฟนจะไปดูหนังด้วย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนหนูเคยไปแล้ว
ใช่เหรอตอนไหนตอนอยู่ในท้องแม่เหรอโอ้โห ดูรู้เรื่องเชียว
วันนี้ครั้งที่สองแล้ว
โอ้อันนี้สองเลยนะครับอันนี้ดูนอกนอกตอนตอนออกมาจากอ่าออกมาดูโลกภายนอกแล้วนะมาดูครั้งครั้งที่สองนะครั้งแรกดูในท้องคุณแม่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าครั้งแรกจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวยิงคนอื่นเลย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ อยู่ที่ไหน
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะ เกือบไม่ทันแล้วตอนนี้กี่โมงโอ้มีนาฬิกาไฟด้วยอ่ะ
ของป้าก็เปิดได้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ดูซิว่าน้องโฟนจะได้ดูเรื่อง Angry Birds ไหม นะครับ
มี
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงหนังแล้วนะครับผมที่ Major Cineplex Pinklao นะครับ ไหนกี่โมงสิบเอ็ดโมงพอดีนะเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูรอบหนังก่อนว่า ว่าน้องโฟนจะดูเรื่องไหน อ่ะ โรงที่หกอ่ะ Angry Birds เนี่ยข้างบนเลย
สิบเอ็ดโมงเหรอ
สิบเอ็ดโมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงพอดีเลย
ไป
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังยาวชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีครับมีเซนตาคลอสด้วย
รู้ขั้นตอนการดูหนังยัง
อ่ารู้ยัง ขั้นตอนการดูหนังเราต้องทำยังไงบ้าง ต้องนั่งเงียบๆใช่ไหม ใช่ป่ะ
เอาขนมมันด้วย
ขนมได้ต้องนั่งเงียบๆใช่ไหม แล้วก็ ห้ามลุกขึ้นต้องนั่งให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ถ้าปวดฉี่ก็ลุกไปฉี่
ได้ลุกไปฉี่ได้นะแล้วก็ห้ามเล่นโทรศัพท์ด้วยนะครับ
แล้วไม่ห้ามเล่นอ่ะ
พาให้แม่ไปซื้อตั๋วให้ มีมีโปรด้วย
พี่เลย
มีอะไรมามันทำอะไรได้มั่งครับสมัครบัตรยังไงนะ
มันจะเป็นส่วนลดในการดูหนังอะค่ะลูกค้า เก้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ใช้ได้หนึ่งปี
อ่า โอ
ถ้าสัปดาห์เกิดน้องดูหนังได้ฟรีหนึ่งเรื่อง
้ อ่า
แล้วดูลายบัตรขอดูลายบัตรหน่อย
อ่า
นี่น้องโฟนได้อันนี้นะลูก ลาย Angry Bird
Angry Birds ด้วยชอบไหม
โอเคไหม
น้องโฟนอ๋อของเด็ก
ขอเบอร์
แล้วมันใช้ยังไงบ้างอะครับคือ
เดี๋ยวให้น้องเปิดบัตรให้แล้วก็ลูกค้ารอห้านาทีบัตรมันก็จะ active แล้วก็มันจะเป็นส่วนลดเก้าสิบบาทถึงร้อย
อ่า อ่า
เดี๋ยวลูกค้าแจ้งเบอร์โทรได้ไหมคะจำเบอร์คุณพ่อคุณแม่ได้ไหม
อ๋อ จำได้ไหมจำเบอร์ได้ไหม จำไม่ได้
แจ้งเบอร์แจ้งเบอร์โทรให้พี่หน่อย
โอ้ยมีอะไรให้ด้วยลูกโป่ง
ถ่ายรูปกับพี่
ถ่ายรูปไหม
น้องเขิน
อ่าหนึ่งสอง สาม อ่าถ่ายรูปนะ ขอพี่อีกรูปได้ไหม
ได้ค่ะ
เอานะหนึ่งสองสาม สวยมาก โอ้ยได้ตุ๊กตาเขินด้วยเหรอเขินทำไมไม่ต้องเขิน แล้วอันนี้เอาไปซื้อตั๋วได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลูกค้ารอห้านาทีก่อนนะคะบัตรมันจะใช้งานได้หลังจากนี้ห้านาที
ครับ คือคือซื้อบัตรยังไงนะก็คือผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็ก
บัตรนี้จะลดสำหรับพี่น้องที่เดียวหรือว่าลูกค้าสามารถให้น้องนั่งตักก็ได้มันจะเป็นส่วนลดให้ที่นั่งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช่หรือว่าถ้าน้องถ้าน้องอยากนั่งเองก็ได้ค่ะลูกค้าเป็นที่นั่งแยกไปเลยแล้วก็ขอเบาะเสริมได้ถ้าเกิดว่าน้อง
อ๋อโอเค
เอ่อเจาะเขาเขาเรียกว่าอะไรที่นั่งข้างหน้ามันบังน้องเกิน
อ๋อโอเคครับกินละตอนนี้เราก็ได้บัตรไหนดูบัตรสิ อ๋อได้บัตรด้วยนะนี่บัตร Angry Bird ด้วย ครับลดเด็ก ลดราคาของที่นั่งเด็ก ตั๋วหนังมาแล้วตั๋วหนังเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงกันนะครับเดี๋ยวรอรอใบเสร็จแป๊บนึง อันนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนเข้าไปในโรงเราต้องปิดนะเขาไม่ให้ถ่ายตอนเข้าดูหนัง อ๋อตอนอยู่ มีป๊อปคอร์นด้วย มีคนเหล็กคนเหล็ก
ขอบคุณมากเลย
นี่ นี่ตะกี้พี่ซานตาคลอสให้มาเดี๋ยวเรา
อ่ะอายุ
โฟนเราได้แล้ว
ห้องน้ำไปทางไหน
นู่นนู่น ห้องน้ำเราจะไปเข้าโรงแล้วลงของเราลงไหนลงหกนะ นั่นลงสอง ของเราลงหกอยู่ตรงไหนมานี่เลยตรงนี้ลงหกอยู่ตรงนี้ ลงหกอยู่ข้างใน เออไปหาลงหกสิ อ่าลุยเจอแล้วไหน โอเคโฟนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโรงหกแล้วนะครับ ได้ลูกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอปิดกล้องก่อนเพราะว่าเข้าไปข้างในเขาไม่ให้ถ่ายเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะสนุกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นี้ดูดูเรื่องว่า ไหนตอนนี้เราก็ดูเสร็จแล้วนะครับชั่วโมงหนึ่งนะหนังไม่นาน ไหนไหนสัมภาษณ์ ไหนบอกเพื่อนๆสนุกไหม ดูรู้เรื่องไหม ดูเรื่องว่าไงมั่ง รู้เรื่องว่าไงมั่ง รู้เรื่องว่าไงมั่ง นกไปทำอะไร นกไปทำไง นกนกนก Angry Bird ไปทำอะไร ฮะ Angry Bird ไปช่วยเพื่อนใช่ไหม ไม่หลับด้วย จบแล้วนะครับชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยว
อยาก
ไปแล้วฟันผุเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้ว สวยเชียวนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอไอติมนะ สั่งเดลิควีนไว้นะครับน้องโฟน เอาอารมณ์ดีอารมณ์ดี หมายเลขสามหมายเลขสาม ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ โอ้เลยต้องเลียมุมปากเลยเหรอ เลียมุมปาก โอเค เออก็ก็สำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อแล้วใช่ไหม อย่าลืมอะไรลูก ติดตามนะครับช่องอะไร ช่องอะไร ช่องอะไร Phone Story ด้วยนะครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับช่อง Phone Story เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย